สวัสดีครับผมช่างต่ายนะครับจากร้าน Smile IT Service นะครับผม
ไอ้ส้ม
ก็วันนี้มารีวิวนะครับเป็น
มันบอกพ่อของวสันต์บ้างวะ
เมลอน อะ
Surface Pro 3 นะครับ อาการที่มาคือ นี่ครับปุ่ม Power นะครับ
ไอ้ส้มมันบอกพ่อของวสันต์บ้างวะ
ปุ่ม Power ที่ลูกค้ามาคือกดยังไงก็กดไม่ติดนะครับ
อ้าวอันนี้เคยใช้แล้วเหรอ
เปิดเครื่องไม่ได้ เพราะว่าปุ่ม
เคยใช้แล้วเหรอ
Power กดไม่ติด
ที่ไอ้ส้มซื้อมาที่ร้านด้วยเหรอ
ทีนี้ก็ทางเราก็จัดการนะครับ
ไม่ของวสันต์ไง
ทำการเปลี่ยนตัวนี้ครับ
ที่หนูซื้ออะ
ตัวนี้จะเป็นช
ที่ซื้อตั้งไว้หน้า
ไอ้ขวด
ุดปุ่ม
ร้านอะ
สี่เหลี่ยม
Power นะครับเนี่ย
ที่หนูตั้งไว้หน้าร้านอะ
ก็จะเป็นสายแพรแบบนี้นะครับ
ไม่รู้หนูซื้อบ่อย
ที่เป็นยี่ห้อวสันต์อะ
ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ
ที่ละเอียด
แล้วก็ปุ่ม power เปิดเครื่องนะครับ
เออคิเลจิหอมสุดแล้ว
มีแจ็ค
แต่ว่ามันไม่มีแบบขวดใหญ่ขวดแกลลอน
AUX นะครับผมจะเป็นสายแพรชุดนี้ ซึ่งเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย
อันไหน อันที่ไม่กัดตั้งไว้อยู่
ช่วงนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยี่ห้อวสันต์ไอ้ส้ม
ก็เป็นสี่เหลี่ยม
พอหลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย
ไอ้ส้มมัน
ขวดใหญ่
ปุ๊บ
ชอบ
พอกดปั๊บเครื่องก็ติดนะครับผม
มันไม่เหนียว
ๆจำไม่ได้
อันนี้เนี่ยกดทีเดียวปุ๊บเครื่องก็ติดเลย ก็ถ้าใครติดปัญหาแบบนี้นะครับใน Surface Pro 3 นะครับ ส่งมาซ่อมได้นะครับกับทางเรานะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ